นี่สิพาก้อยครับ รวมปานหมอลำหมู่เบิดแล้วครับนี่ อันนี้มีไส้อ่อนมานำครับท่านผู้ชม มื้อนี้มีปลาหมึกงัวมาพร้อมครับ บักบกครับผม บักบกงัวนะครับเนาะ แล้วก็มีไข่ไหหลำมานำครับ น้อยๆ ครับมื้อนี้ นี่คันแทนาก็น้อยครับมื้อนี้ เสือก็เสือน้อยครับมื้อนี้ ทางนี้บีก็บีน้อยครับมื้อนี้ นี่ครับ ตับสดๆ เลยครับ นมครับ สดๆ เลยครับ เบิ่งพุ้นครับ นี่ครับ หอมห่วยๆ เลยเหรอครับนี่ พุ้นนะครับ นี่ครับ ชึบ นี่เลย นี่ครับ อื้อหือ กรุบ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  เลย ใส่รวมกันไปเลยครับ รวมเซียนเลยครับมื้อนี้ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ สุกแล้วครับ ปิ้นไล่แล้วครับ ปิ้นไล่เบิดแล้ว เมนูนี้ปรุงขมนะครับ ดูนะครับ โอ้ย เขียวยงๆ ครับ ปลานี่สู้น้ำครับ น้ำปลาครับ ลงไป ป่นครับ รสจัดๆ ไปเลย ข้าวคั่วครับ ตัดสีตัดสันยังไงครับ จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ อย่างหอมอะครับเมนูนี้